ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPchannel กันอีกแล้วนะครับผมเพื่อนนะวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมไฮโลไทยครับผมนะอยู่เกมไฮโลไทยกันเลยผมนะมาเอาทุนเข้ามาอยู่ ห้าพัน บาทแล้วกันนะผมมานี่ก็มาอยู่ที่ห้องห้องโคตรเซียนครับผมนะนี่ก็จะมางัดกันที่ห้องโคตรเซียนกันอีกแล้วผมนะวันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าย hunxaa ครับผมนะอยู่ที่ค่าย hunxaa กันเหมือนเดิมครับผมนะ มาลุยกันที่เกมไฮโลไทยผมอยู่ที่ห้องโคตรเซียนแล้วกันเนาะมาทุน ห้าพัน มา มาเดี๋ยวประเดิมมาแรกก็ใส่ที่สูงเลยแล้วกันเนาะเพื่อนเนาะ ขอตามที่สูงแล้วกัน <coughs> มา ขอหนักๆแล้วกันรอบนี้วันนี้มา อ้าวมันเตะผมออกอะ โอ้โหดีแล้วมันเตะออกนะ
สาม สาม
ดีแล้วมันเตะออกนะเพื่อนนะโอ้โหพอได้พอได้ผมพอได้อยู่
สี่
อ่าก็บวกมันพันสองครับผมนะเพราะว่าได้ไอ ได้อะไรสามสี่ครับผมได้ได้ตุ๊ดสามสี่ไปมีคูณสิบให้ด้วยอ่ะก็ถือว่าบุญไป ดีผมดีนะที่ว่ามันเตะเงินผมออกเมื่อกี้ <laughs> ถ้าไม่เตะออกก็ผมน่าจะบวกน้อยอยู่เมื่อกี้น่าน่าจะบวกน้อยอยู่ <coughs> เพราะว่าผมไปแทงสูงไงมันออกต่ำไง มารอบนี้ผมขอตามสูงต่อแล้วกัน มารอบนี้ผมขอตามสูงต่อมามาเดี๋ยวขอดึงขอเดี๋ยวขอดึงสูงไว้แล้วกัน ขอดึงสูงไว้แล้วกันนะ มาดูซิว่าทุนห้าพันจะแตกหมื่นหรือเปล่า จะถึงหมื่นหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เล่นห้องโคตรเซียนก็เล่นเบาๆนะผมยังไม่ทุบอะไรมากนะ อ้าวสิบเอ็ดไฮโลดิ
สอง
เออสิบเอ็ดไฮโลผมนะอ้าวสวยดีครับผมสิบเอ็ดไฮโลคูณสิบ
สี่ ห้า
อ่าก็บวกมาแล้วผมบวกมาอีกแล้วผมนะ ตกใจเมืดครับผมนะตกใจเมืดครับผมนะนึกว่าจะไม่โดนครับผมนะอ่าโดนอยู่โดนอยู่ครับผมนะ โดนอยู่นะโดนอยู่นะ มา สองสี่ห้าต่ำเอ้ยเนี่ยสูงครับผม สูงต่อครับผม ตามสูงต่อตามสี่ห้าหกต่อครับผมอ่ะว่าสี่ห้าหกมันน่าจะมานะ มันมา มันมาสองสี่สามสามสี่แล้วก็สองสี่ห้า นี่จะมาสี่ห้าหกต่อนะเพื่อนนะ จากจากทฤษฎีของผมผมว่าผมน่าจะเดาไม่ผิดนะ หกมาไงหกมาไง โอ้โหสี่สี่หกสี่เอี่ยวสิบเอ็ดโอ้โห
หนึ่ง สี่ หก
ห้าไม่มาผมห้าไม่มาอ่ะเขายังบวกผมยังบวกอยู่ยังไม่ได้ลบอะผมยังไม่ลบสักตานะรอบนี้อ่ะวันนี้นะ เออยังไม่ลบสักตานะเพื่อนนะอ่ะพอได้เล็มอยู่พอได้เล็มอยู่ครับผมนะ มารอบนี้ก็มาดีผมมาดีอยู่ เอาดิเอาดิทุนห้าพันก็ พอมาทีนี้ทีนี้นะตามอยู่ผมตามสูงอยู่ครับผม มา ตามสูงอยู่ผมตามสูงอยู่ขอติดสิบเอ็ดไฮโลไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่า เหมือนสิบเอ็ดไฮโลมันจะเริ่มถูกโฉลกกับผมแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันเริ่มสิบเอ็ดไฮโลจะมาบ่อยแล้วช่วงนี้นะเพื่อนนะ <coughs> มา สี่ห้าหกต้องมาผมสี่ห้าหกต้องมาแล้วว่าตามมาหลายตาแล้วไม่มาที ห้า นั่นไงสี่ห้าหกสวย
สี่
สวยของแท้ผมของแท้ผม
ห้าหก
เป็นยังไงเป็นยังไงครับผมสี่ห้าหกมาเต็มเคียงครับผมมานี่ มาเน้นๆไปหนึ่งทีครับผมนะอ่าหวานหมูไปหวานหมูไป อ่ะก็บอกอะไรมาอยู่หมื่นกว่าบาทครับผมนะ หมื่นหมื่นหกร้อยผมอ่ะ แตกเหมือนผมมีแตกหมื่นแล้วผมรอบนี้มีแตกหมื่นผมมีมีกำไรแตกหมื่นแน่นอนครับผมนะ ก็ยังตามสูงอยู่เพื่อนนะ ตามสูงอยู่ผมยังตามสูงอยู่ <coughs> เหมือนเกมนี้สูงน่าจะมาดีครับผมเกมนี้สูงน่าจะมาดีช่วงนี้ <coughs> พอผมปัดเศษปัดเศษทิ้งไปเหลือจำนวนเต็มไว้ผมนะอ่ะปัดเศษทิ้งไปเหลือจำนวนเต็มไว้ <coughs> ดูซิมาไหม หกสี่อีกแล้วสวย สวยสี่ห้าหกอีกแล้วครับผมนะ
สี่
สี่ห้าหกมาสองตาติดครับผมนะแบบนี้ก็
ห้าหก
เน้นๆครับผมอืม กำไรเน้นๆไปแล้วครับผมสองหมื่นแล้วครับผมนะ ไปสองหมื่นครับผมนะ มีแตกแสนหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ผมนะ มีแตกแสนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะเพื่อนๆนะ มีแตกแสนไหมไม่รู้เหมือนกันผมดูกันไปแล้วกัน ดูกันไปแล้วกันผมนะตามสูงอยู่ครับผม ช่วงนี้สูงกำลังฮอตครับผมนะ <laughs> ช่วงนี้สูงกำลังฮอตครับผมนะ มาอีกไหมครับผมมาอีกไหม แน่จริงมาอีกสักรอบหน่อยสิครับผมนะอ่าแน่จริงมาอีกรอบสิครับผม <coughs> แน่จริงมาอีกรอบครับผมแน่จริงมาอีกรอบเลย มาไหม เอียวเอียวโอ้ถ้าเอียวมาสองดอกนี้หมดสิทธิ์ครับผม
หนึ่ง
ถ้าเอี่ยวมาดอกเดียวนี่น่าจะมีลุ้นไปสูงอยู่แต่ว่าถ้าเอี่ยวมาสองดอกหมดสิทธิ์ที่จะไปสูงครับผมนะ
หนึ่ง สอง
อืม เอาแล้วไงเอาแล้วไง โดนทีเดียวโดนหมดเลยครับผมนะ โดนทีเดียวโดนเอาไปหมดเลยครับผมหมดหน้าตักเลยครับผมนะ อ่ะขอมาขอมาต่ำกันดูอีกสักหน่อยแล้วกันมาตามสูงจนบ่อยแล้วจนเมื่อยมือครับผม มาขอตัดมาต่ำบ้างแล้วกันนะ ขอตัดมาต่ำบ้างแล้วกันมา มา พอผมพอแค่นี้ปัดเศษไปปัดเศษไปอ่ะ โอเคครับผมนะอ่ะเหลือไว้หมื่นห้าแล้วกันเนาะ มา มาขอส่งท้ายในรอบนี้มา ขอส่งท้ายรอบนี้มา สองห้าเอียวโอ้โหสองห้าห้าสิบสองไฮโลสูง
สองห้า ห้า
เป็นยังไงนะครับผมเพื่อนนะได้มาแล้วก็หมดเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่ถ้า ได้แล้วไม่เลิกก็จะหมดดากนะเพื่อนนะแล้วผมพอครับผมพอตัวพอตัวได้ทุนได้กำไรหนึ่งหมื่นบาทก็ถือว่าโอเคครับผมเพื่อนนะ อ่ะโอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบการเล่นเทคนิคการเล่นสไตล์แบบผมแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปในครั้งต่อไปให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม